เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย จัดเวทีเสวนาโต๊ะกลมรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สองห้าหกเจ็ด ที่อาคารสุขอนันต์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบแปด ซอยหมู่บ้านศรีเจริญวิลล่า สิบแปด ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย นำโดยนายอนันตชัย คุณานันทกุล นายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีกล่าวให้การต้อนรับ โดยมีนายอนุรักษ์นิยมเวช อดีตสมาชิกวุฒิสภา สรรหาภาควิชาชีพ ที่ปรึกษานายกสภาทนาย และอดีตประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา เป็นผู้นำอภิปราย พร้อมด้วยผู้ชำนาญการนายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์ ผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดสมุทรปราการ นายทัชกล พรหมจมาศ ที่ปรึกษาคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายธนอนันต์ เมนะสวัสดิ์ อดีตที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และอดีตสมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานี และนายธีรยุทธ์วานิชชัง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี ร่วมเป็นวิทยากรเสวนาโต๊ะกลม รับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อเรื่อง สาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สองห้าหกเจ็ด ที่มาของสมาชิกวุฒิสภาหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภามีอะไรบ้าง ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา และหัวข้อเรื่องคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา โดยบรรยากาศภายในงานมีคณะกรรมการสมาคมสมาชิกวุฒิรัฐสภาไทย อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตสมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดต่างๆ และผู้ทรงคุณวุฒิสนใจการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สองห้าหกเจ็ด เข้าร่วมรับฟังการเสวนาและถามตอบ โดยมีรองศาสตราจารย์สุชาตินวกวงศ์เป็นผู้ดำเนินรายการ
นี้ตลอดตลอดเวลาเป็นสิทธิ์นะฮะ
ก็จะกำหนดให้การเลือกในระดับจังหวัดครับ ผมขออนุญาตทำความเข้าใจอีกส่วนหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสว ตามบทตามบทปัจจุบัน สมัยก่อนที่ที่ผ่านมาเป็นตามบทเฉพาะกาลครับสองร้อยห้าสิบคนครับนะครับ ในรอบที่สองครับแต่ละกลุ่มครับเป็นตัวแทนในระดับอำเภอก็หมายความว่าความ
คำถามครับคำถามหมดแล้วนะครับ
สมาชิกวุฒิสภาครับ คงจะมี
ครับก็วันนี้ในฐานะที่ผมเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สี่สิบเก้า นะฮะมีประสบการณ์เรื่องของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าการส่งเสริมให้เพื่อนๆนะฮะหรือผู้ที่มีคุณวุฒินะมีความรู้มีความดีนะเข้ามารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะหาโอกาสที่จะเข้าไปเป็นสวในอนาคต นะสิ่งสำคัญก็คือการให้พื้นที่นะฮะให้ทุกคนมารู้จักกันแลกเปลี่ยนกันเพื่อให้การทำงานครั้งนี้เนี่ยนะฮะเพื่อจะได้ไปสู่เป้าหมายอย่าง อย่าง เหมาะสมนะฮะโดยเฉพาะเรามีความประสงค์ถึง ผู้มีวิชาชีพ ยี่สิบ กลุ่มด้วยกันคือแต่ละกลุ่มเราก็ควรจะได้มีโอกาสให้มีคนดีคนเก่งเข้ามาสู่ สังคม นะฮะในการที่จะไปกลั่นกรองกฎหมายหรือออกกฎหมายเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพให้กับประเทศชาติของเราเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญจากนั้นผมจึงได้สนับสนุนในการรวมกลุ่มครั้งนี้โดยงบประมาณของผมเองเนี่ยนะเพื่อให้เพื่อนๆได้มีโอกาสมาเจอกันเป็นหัวใจสำคัญ นอกจากจะไปสู่เป้าหมายของเวทีใหญ่แล้วหากคนไปไม่ถึงก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันที่จะมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ อยู่ในเบื้องหลังก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องไปสู่เวทีของสภานะฮะทุกวันนี้ผมได้เห็นในฐานะนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยก็ให้โอกาสเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีเวทีในการแลกเปลี่ยนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปและนี่คือเป้าหมายหลักครับ นะฮะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย